ตีอยู่ข้างบ้านนี่เราสองฟังตีเ,เด็กน้อยพี่มเจอพี่ YouTube ยู u ูบเ e ื่อยตกปลาหวายตี <f ie> ดังพลุกเลยีไปด้วยกันไหม <f ie> <f ie> ไปอยู่น, <f ie> นู <f ie> ่วไหลากเอามาดิ ปวดขี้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 ข้ขี้ขี้าไม่ี้ขี้ขี้ข้ขี้ขี้ขี้ยี้ขวาขี้ขี้ขี้ขะ้ขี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 ้ี้ยีขี้ขนขี้ขี้ขี้ข้ขี้ขด้มี้ขีขา้ขล้ขี้ขี้ี้ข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 จะขีขา้ีี้ี้เี้ขี้ี้้ขีี้ี้ข